ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับเรา มารู้จักว่า keyword หรือ คำจำกัดความในแต่ละเรื่องของ งานสร้างสื่อหรือมัลติมีเดียว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะถ้าไม่เข้าใจใน keyword หรือคำจำกัดความพวกนี้แล้วนะฮะเวลาเราไปสร้างสื่อหรือสร้าง media ขึ้นมาเนี่ยหรือเราจะไปเริ่มต้นใช้โปรแกรมเนี่ยเราจะงงกับมันมาก เพราะฉะนั้นเรามาทำความเข้าใจ ผมทำบทสรุปไว้ 31 เรื่องนะครับ 31 เรื่องนี้จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะครับแต่ให้รู้ว่าไอ้31 เรื่องเนี่ยมันมีสาระสำคัญที่ค่อนข้างสูงมากนะครับมันมีอะไรบ้างใน 31 เรื่องเอามาดูนะครับ ตัวที่1 layer อะไรคือ layer layer คือแถบนะครับแถบนะครับหรือ อะไรฮะหรือระดับชั้น นะครับระดับชั้นนะครับ คำว่าชั้นหรือ layer เนี่ยมันจะใช้สำหรับ โปรแกรมหรือโหมดกราฟิกที่เป็นภาพนิ่ง นะครับมันจะใช้คำว่า layer คือการซ้อนทับอย่างเงี้ยนะครับซ้อนทับไปเรื่อยๆนะครับเวลามองก็มองจากด้านหนึ่งนะครับสมมุติว่ามองจากด้านนี้นะครับ ไอ้นี้เป็น layer 3สมมุติไปนะครับนี่เป็น layer 3ไอ้นี้เป็น layer 2เวลามุมมองของมานั้นนะครับเราจะมองไม่เห็น layer 2เพราะ layer 3มันบังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการในการเรียนรู้เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันยังไงล่ะทำให้ layer 3นี่มันโปร่งใสเพื่อที่จะเอาตัวนี้มาซ้อนทับกันอะไรประมาณนี้มันก็เลยเกิดเฟรมภาพ อีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งการเอาเฟรมมาซ้อนซ้อนซ้อนกันเนี่ยไอ้นี่สีเหลืองนี่สีแดงเอามาซ้อนทับมันจะกลายเป็นสีอื่นถ้าสมมุติว่าไอ้นี้ก็ทำจางเอาไว้นะครับสีบนเนี่ยทำจางเอาไว้นะครับอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือกระบวนการของ layer นะครับ ตัวต่อมานะครับ timeline timeline ก็เหมือนกันไทม์ไลน์ก็คือ layer เหมือนกันแต่ layer ที่มีการปาดให้มีการเคลื่อนที่นะครับถ้าสมมุติว่า layer อย่างเดียวเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือภาพนิ่ง นะฮะแต่ถ้าเป็นไทม์ไลน์มันจะมีคาบเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องพอมีคาบเวลาในการปาดเข้ามาเกี่ยวข้องภาพที่อยู่นิ่งๆอยู่ในวินาทีนี้พอเลื่อนไปอีกเฟรมหนึ่งวิธีการอาจจะเปลี่ยนแปลงภาพอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับดังนั้นมันจะกลายเป็นภาพเคลื่อนไหว ก็ให้รู้ว่า layer คือการทำ กราฟิกในโหมดของภาพนิ่ง แต่ไทม์ไลน์คือการทำ layer เหมือนกันแต่อยู่ในโหมดของภาพเคลื่อนไหวนะครับหรือวิดีโอนั่นเอง นะครับ อ่ะตัว Light Shadow Light Shadow คือแสงและเงานะครับ กระบวนการในการทำตัวอักษรหรือกระบวนการในการสร้างรูปเหมือนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยฮะนะครับ เงาเกิดยังไง เงาก็ไปเกิดบน พื้นกระทบข้างหลัง ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากให้เกิดเงา เราก็เอาแผงสีดำ มากั้นข้างหลัง เงามันก็จะไม่เกิด เพราะมันจะกลืนกับแสงที่ส่องมาจากข้างหน้าอันนี้ตัวอย่าง แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้เงานั้นเกิดมีความชัดขึ้น เราก็เอาฉากหลังเป็นแสงสีที่มัน bright หน่อย อย่างเช่น สีขาวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะเห็นฉากหลังเป็นสีขาวบ้าง เป็นสีเขียวบ้าง ซึ่งมันแตกต่างกันนะครับ กระบวนการลักษณะแบบนี้คือเอาแสงและเงามาใช้ในโหมดของกราฟิกนะครับ ตัว background เหมือนที่ผมบอกไอตอนสไลด์ตัวที่ 1 เมื่อกี้ว่า ตัว layer กระบวนการคนก็คือ1 layer นะครับ ตัว background ก็คือ1 layer background ในที่นี้ผมใช้ background เป็นสีดำนะครับ ถ้าใช้เป็นสีอื่นก็ได้นะครับ ใช้เป็นสีเขียวเพื่ออะไร ใช้เป็นสีชมพูเพื่ออะไร ใช้เป็นสีฟ้าเพื่ออะไร ใช้เป็นสีขาวเพื่ออะไร นี่ฮะ นี่คือรูปแบบของ background หรือไม่เราใช้ background ที่มีภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับเขาเรียกว่า motion picture เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะว่าด้วยเรื่องของ เทคนิคและก็วิธีการพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะตัว brightness brightness คือตัวปรับความสว่าง ไม่ว่าจะเป็น ภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว มันก็จะต้องมีความสว่างของภาพ แต่ความสว่างของภาพนั้นไม่ได้หมายความว่ามันสว่างแล้วมันจะจบ ความสว่างมันไปคู่กับความเข้ม ถ้าความเข้มไม่มีเวลาสว่างมากๆ มันจะกลายเป็นภาพขาวไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เวลาเราไปปรับเจ้าตัวโปรแกรมของเราไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่ว่าในเรื่องของภาพนิ่ง หรือโปรแกรมที่ว่าด้วยเรื่องของภาพเคลื่อนไหว ก็จะต้องมีเรื่องของ brightness แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือตัว contrast มันจะใช้คู่กันนะครับ ความเข้มคือปรับความขาวความดำของภาพนะครับ มันจะต้องไปคู่กัน เพราะฉะนั้นเวลาเราดูเนี่ยสายตาของเราเนี่ยก็จะต้องแม่นอยู่พอสมควรนะครับ หรือเครื่องมือที่เรามาใช้ไม่ว่าจะเป็นจอไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์พวกนี้มันต้องมีมาตรฐานอยู่พอสมควรนะครับ แต่กระบวนการที่ผมทำผมจะใช้ความ ความดิบนะครับผมจะไม่ค่อยปรับอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าถ้าปรับแล้ว เครื่องมือของผม ไม่ดีพอนะครับผมบอกตรงๆว่าเครื่องมือของผมไม่ดีพอคอมพิวเตอร์ก็ธรรมดาธรรมดานะครับกล้องก็ธรรมดานะครับฉากก็ ราคาหลักร้อยทั้งนั้นนะครับ ผมก็เลยใช้ความดิบและก็ง่ายในการทำคลิปเกือบทั้งหมดที่ผมทำอยู่นะครับ ตัว Color ก็คือปรับลักษณะของสีนะครับให้เห็นสีความเข้มของสีนะครับสีประกอบด้วย2ลักษณะนะครับสี2ลักษณะนะเดี๋ยวพอไปเรียนโหมดกราฟิกเราจะรู้ว่าสีมี2ลักษณะยังไงบ้างโหมด RGB เวลาเราสร้างภาพกราฟิกหรืออะไรที่แสดงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ในโหมด RGB นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาไปปริ้นเอาไปพิมพ์เป็นลักษณะของเครื่องพิมพ์หรือไวนิลอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้อีกโหมดหนึ่งก็คือ CMYK นะครับ C ก็คือ Cyan นะครับ M ก็คือ Magenta Y ก็คือ Yellow K ก็คือ Black นะครับสี่สีนะครับแต่ ตัว RGB เนี่ยประกอบด้วย3สีก็คือ แสงสี แดง red แล้วก็แสงสีเขียวแล้วก็แสงสีน้ำเงิน ผสมกันทางแสงสีนะฮะจะได้เป็นแสงสีขาวนะครับแต่แม่สีทาง แสงแม่สีทางกายภาพผสมกันมันจะได้เป็นสีดำนะครับนี่คือลักษณะของ color นะครับ ตัว hue ก็คือตัวปรับความบริสุทธิ์ของสีนะครับโทนของแต่ละสีอาจจะมีความบริสุทธิ์ไม่เท่ากันนะครับก็เลยต้องใช้ตัว hue เป็นตัวปรับนะครับนะฮะนี่คือความละเอียด ของการปรับสีนะครับตัว noise reduction noise reduction ก็คือตัว ตัดสัญญาณรบกวนไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียงนะครับถ้ามีเสียงฮัมเสียง noise เสียงอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้โหมด noise reduction เพื่อที่จะกำจัด สัญญาณพวกนี้ทิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการรบกวนคนฟังคนดูนะครับ ตัว RGB Color ผมบอกแล้วเมื่อกี้เบื้องต้นว่า RGB Color ประกอบด้วย3สีนะครับก็คือแสงสีแดงแสงสีเขียวแล้วก็แสงสีน้ำเงินซึ่ง3สีประกอบเข้าด้วยกันกลายเป็นสีขาวเปอร์เซ็นต์ในการผสมที่จะให้เป็นสีขาวนั้นมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่สีแดงก็มี 30% นะครับแสงสีเขียว 59 แล้วก็แสงสีน้ำเงิน 11% นะครับผสมก็จะได้เป็นแสงสีขาว นะครับ CMYK ก็บอกแล้วเมื่อกี้นะฮะรายละเอียด เพื่อที่จะเอาไปพิมพ์นะครับเพื่อที่จะเอาไปพิมพ์บนเครื่องพิมพ์นะครับ อ่ะตัว feather feather ก็คือปรับลักษณะของเม็ดสีแล้วก็เม็ดภาพให้มีการฟุ้งกระจายนะครับ มีการฟุ้งกระจาย ถ้าสมมุติว่าเราไม่ feather สมมุติว่ามีขอบลักษณะแบบขอบลักษณะแบบขอบเสื้ออย่างเงี้ย มันจะมีความคมของขอบนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราตัดมาแล้วเราให้มันฟุ้งกระจายขอบเสื้อนี่มันก็จะเบลอๆนะครับ นี่คือลักษณะของการใช้ feather นะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว transition transition ก็คือตัวสลับเฟรมภาพนะครับ เฟรมภาพจากเฟรมหนึ่งไปยังอีกเฟรมหนึ่งใส่เอฟเฟกเข้าไปนะครับ เป็นม้วนมาหรือเอฟเฟกตีลังกามาลักษณะการปาดทิ้งอะไรประมาณนี้เป็นตาหมากรุกบ้างอะไรบ้างนะครับ ลักษณะแบบนั้นเขาเรียกว่า transition นะครับ ตัวต่อมาคือ fade fade คือการเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง fade in fade out เสียงค่อยๆดังอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ fade in แต่ถ้าค่อยๆหายก็คือ fade out นะครับ ค่อยๆสว่างนะครับ ค่อยๆสว่างคือ fade in ค่อยๆดับก็คือ fade out นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการ fade เนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะทั้งภาพแล้วก็เสียงนะครับ footage footage คืออะไร footage ก็คือตัววิดีโอหรือไฟล์ต้นของวิดีโอที่ไม่มีการตัดไม่มีการอะไรพร้อมที่จะใช้หรือตัดแล้ว แต่ว่ากระบวนการเราสามารถเอามาใช้ได้อีกนะครับศัพท์ทางเทคนิคพวกนี้เขาเรียกว่า footage นะครับ ตัวต่อมาก็คือ media media มีหลากหลายนะครับ media จะอยู่ในลักษณะของดิจิตอลไฟล์อาจจะเป็นภาพเคลื่อนไหวแอนิเมชันวิดีโอภาพนิ่งไฟล์เสียง เขาถือว่าเป็น media ทั้งหมด เพราะฉะนั้นกระบวนการในการทำวิดีโอทำคลิปวิดีโอหรือการทำคอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของมัลติมีเดียก็คือหลายๆตัวซ้อนเข้าด้วยกันมี Picture in Picture อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ Picture in Picture นะครับก็คือตัวที่ผมอธิบายในลักษณะของ PowerPoint ก็จะขึ้นจอหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวผมอยู่ก็จะขึ้นอีกจอหนึ่งนะฮะจะประมาณนั้นนะครับ ลักษณะนี้ก็เรียกว่า Picture in Picture และเสียงผมก็จะเอามาไปผสมเข้าด้วยกันนะครับ เป็นมีเดียอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ลักษณะของเฟรมภาพนะครับ ตามมาตรฐานยุคอดีตนะครับ ยุคอดีตนะฮะนะครับผมถือว่าเป็นอดีตไปแล้วนะครับ เรื่องของพวกนี้นะครับ ปัจจุบันและก็อนาคตอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ เพราะเฟรมในการนำเสนอเนี่ยอย่างตัว Facebook เองมันไม่สนใจเลยใครจะทำรูปลักษณะแบบไหนเสนอขนาดเท่าไหนมันรับหมดนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เป็นมาตรฐานแล้วนะครับไม่เป็นมาตรฐานแล้วบางคนทำเต็มจอทางแนวตั้งก็มีนะครับไม่เต็มจอก็มีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่พูดมาเนี่ยก็คือตัว2ลักษณะ คือขนาดที่เขาทำมาเป็นจอทีวีหรือจอมอนิเตอร์โดยทั่วไปมี2แบบนะครับก็คือ4:3 4:3 เนี่ยอาจจะอันตรธานหายไปเกือบทั้งหมดแล้วล่ะนะครับส่วนมากในปัจจุบันก็จะเป็น 16:9 เกือบทั้งหมดนะครับเพราะเป็นขนาดจอ wide นะครับจอ wide นะฮะ ก็พอพลิกแนวตั้งปั๊บก็คือจอโทรศัพท์ดีๆนี่เองนะครับแต่มันอยู่แนวตั้ง นะครับนี่คือ 16:9 นะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัว MPEG นะครับมาตรฐาน MPEG ก็คือมาตรฐานการบีบอัดข้อมูลไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวไฟล์ของงานที่เราทำนั้นมีขนาดเล็กลง นะครับ มีขนาดเล็กลงเพื่อที่จะประหยัดเนื้อที่ในการเก็บรวบรวมหรือประหยัดเนื้อที่ในการส่งข้อมูลไปหากันอะไรประมาณนี้โดยความคมชัดหรือคุณภาพเสียงนั้นอาจจะลดลงมานิดนึงนะครับเกือบจะดูไม่ออกนะครับสำหรับ format บาง format ของ MPEG นะครับ rotation คือการหมุนนะครับการหมุนไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวเราก็ต้องใช้การ rotate นี่แหละฮะนะครับสมมุติว่า ผมอธิบายอยู่อย่างเงี้ยนะครับนี่คือเป็นภาพเนี่ยผมต้องการทำให้ผมตีลังกาผมก็ทำได้นี่คือจับ rotate นะครับจับ rotate จับภาพหมุนนะครับหมุนไปทางซ้ายก็ได้หมุนไปทางขวาก็ได้กี่องศาก็ได้นะครับซอฟต์แวร์เกือบทุกตัวนะครับ support ในเรื่อง ของพวก rotation พวกนี้นะครับตัว opacity ก็คือตัวปรับความทึบนะครับในการซ้อนทับเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะครับเราก็ได้อธิบายไปแล้วว่าการซ้อนทับเนี่ยมันก็จะ ทำให้เกิดมิตินะครับเกิดมิติเพราะว่า track เวลาเราทำเนี่ยประกอบด้วย layer แล้วก็ตัว timeline เพราะฉะนั้นเจ้าตัว opacity เนี่ยก็จะเป็นตัวปรับความทึบและก็โปร่งแสงของภาพที่เกิดขึ้นในการซ้อนทับนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัวขนาดนะครับขนาดของภาพไอ้นี้ ลักษณะขนาดของภาพเนี่ยมันถูกลดขนาดคือลดไปทุกส่วนนะฮะทั้งกว้างและก็ยาวไปทุกส่วนเป็น โดยปกติแล้วภาพเนี่ยมันก็จะเป็น 100% นะครับถ้าขยายมันก็จะคูณไปเรื่อยๆภาพมันก็จะแตกมากขึ้นเรื่อยๆพอลดลงมานะครับถ้าสมมุติว่าไม่ได้ส่วนพอไม่ได้ส่วนภาพมันก็แตกเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไม่ได้ 100% เนี่ยคือกระบวนการเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างเฟรมภาพบนภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวเนี่ยเราต้องดูสเกลของภาพให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับตอนที่เรามาสร้างฉากเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทำไมเราต้องกำหนดกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กี่พิกเซลโน่นนี่นั่นมันจะมีรายละเอียดในการสร้างเจ้าตัวสเกลอยู่ นะครับ position นะครับ position ก็คือตำแหน่งครับตำแหน่งของภาพนะครับ x y นะครับ x y นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวางเนี่ยมันก็จะ มี coordinate จุดเริ่มต้นของภาพอยู่ตรงกลางภาพก็อาจจะเป็น 00 นะอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือตัว position นะครับ ไอ้นี่คือนามสกุล ของมีเดียที่เป็นลักษณะของ ภาพนิ่งนะครับซึ่ง2ตัวเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างมากๆ ในการเอาภาพนิ่งมาซ้อนทับกับงานวิดีโอนะครับและเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับเพราะไม่มีโปรแกรมวิดีโอตัวไหนที่ทำงานสมบูรณ์แบบที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาภาพนิ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับดังนั้นนะถ้าเอาภาพนิ่งเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็ต้องคำนึงถึง2นามสกุลเนี่ยนะครับก็คือ PNG กับ JPG PNG คือไฟล์ที่เราสามารถทำโปร่งแสงได้นะครับทำโปร่งแสงได้เราจะทำให้มองเห็นภาพหลังมีการเคลื่อนไหวแล้วก็ตัวอักษรพาดอยู่อะไรลักษณะแบบนี้ไอ้นี้เราทำได้ นามสกุลต้องเป็นนามสกุล PNG เท่านั้นนะครับ JPG เนี่ยเป็นลักษณะของไฟล์ที่มีลักษณะของทึบนะครับถ้าสมมุติว่ากี่พิกเซลก็แล้วแต่ข้างหลังไม่มีสิทธิ์เห็นแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์เห็นแล้วมันบังหมดเลยนะครับนั่นคือนามสกุล JPG นะครับ crop คือการตัดภาพบางส่วนนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เกี่ยวกับสเกลไม่ได้เกี่ยวกับอะไรผมจะ crop ทางไหนก็ได้นะครับนะฮะนี่คือการ crop ไม่ว่าภาพนิ่งหรือเคลื่อนไหวก็ใช้เทคนิคและก็วิธีการเดียวกันนะครับตัว chroma key chroma key ก็คือตัว รหัสนะครับรหัสสีในการถอดออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องการ เจาะพื้นหลังออกจาก green screen ที่เป็นลักษณะของสีเขียวที่เป็นลักษณะของสีน้ำเงินที่เป็นลักษณะของสีชมพูก็แล้วแต่นะฮะมันจะใช้หลักการ chroma key พอถอดฉากหลังทิ้งเราก็สามารถเอา background ที่เป็นลักษณะของเคลื่อนไหวนะครับหรือ motion picture ตัวอื่นที่หวือหวาโน่นนี่นั่นได้ทั้งหมดนะครับเราจะเปลี่ยนฉากเป็นฉากเป็นภาพนิ่งหรืออะไรก็ได้แต่เทคนิคที่ใช้ก็คือเจ้าตัว chroma key นะครับ ตัวไฟล์นะครับ Fill หรือ Fill นะครับ ก็คือตัวเติมสี นะครับ เติมสีเข้าไปในภาพนะครับ เติมสีเข้าไปในกรอบที่เราจะเติมนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าการเทถังสีก็ได้นะครับ หรือการไป เอาสีไปใส่ก็ได้นะครับ อันนี้คือการเติมสีหรือปรับความเข้มของสีที่จุดนั้นนะครับ หรือเราอาจจะตัดทิ้งก็ได้นะครับ นี่คือตัว fill ตัว fill นะครับ ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็คือเอฟเฟกโดยทั่วไปนะครับ บางโปรแกรมมันไม่ได้ใช้คำว่าเอฟเฟกนะครับ มันจะใช้คำว่าฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ก็คือลักษณะของ เหมือนยุคอดีตเวลาเราจะถ่ายรูปอย่างเงี้ยกล้องแบบ manual ใครเคยเล่นกล้อง FM2 สมัยก่อน Canon นะไอ้ Nikon FM2 สมัยก่อน เวลาเราจะทำเอฟเฟกเราก็ต้องใส่เปลี่ยนฟิลเตอร์หน้ากล้อง นะครับ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้ในโปรแกรมปัจจุบันมันก็จะใช้ลักษณะของเจ้าตัว keyword ที่คล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือตัวฟิลเตอร์มันมีที่มาอย่างนั้นนะครับ แล้ว video capture video capture ก็คือเราเป็นตัวอุปกรณ์ที่ สามารถดึงภาพจากกล้องวิดีโอจาก อุปกรณ์ที่เป็นซอสทั้งหลายที่เป็นลักษณะของวิดีโอ ดึงเข้ามาอยู่ในเครื่อง นะครับ ดึงภาพพวกนั้นเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ภาพพวกนั้นอาจจะเป็น รูปแบบอนาล็อกบ้างเป็นดิจิตอลบ้างอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นกล้องธรรมดานะครับ ก็อาจจะเป็นกล้องแบบอนาล็อก เพราะฉะนั้นการ์ด capture หรืออุปกรณ์ capture ก็ต้องเป็น Analog Input เป็น S Video เป็น Composite Video อะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลแล้วก็อาจจะเป็น HDMI เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็น DV ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้ นี่คือการ์ด capture Capture Card นะครับ อ่ะ gain คืออัตราการขยายนะครับ อัตราการขยาย อย่างเช่นตัวไมโครโฟนตัวที่ผมใช้อยู่ อาจจะเสียงมันเบาไปเบาไป ผมก็ปรับ gain ของไมโครโฟน แต่ถ้าปรับ gain มากๆ อะไรเกิดขึ้นครับ เสียงมันจะ peak เสียงมันจะแตกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราปรับไม่ดีพอนะครับ เสียงพวกนี้ก็จะค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็แก้ยากนะครับ เพราะฉะนั้น gain เนี่ยปรับให้ พอดีนะครับ อย่าให้ต่ำมากเกินไป เพราะมันจะ เข็นขึ้นมาแล้วมันจะติด noise มาด้วยนะครับ แต่ถ้า peak มากเราจะแต่งไม่ได้เลยเสียงมันจะแตกนะครับ นี่คือลักษณะการปรับ gain นะครับ ตัวต่อมาคือ render นะครับ render คืออะไร render คือกระบวนการสุดท้ายที่เอาตัว timeline แพ็กมาเป็น 1 ไฟล์ อย่างเช่นเราซ้อนทับไทม์ไลน์วิดีโอของเรา5ไทม์ไลน์มีโลโก้ มี ผมอยู่1ไทม์ไลน์มีจออยู่1ไทม์ไลน์มีกราฟิกหลัง มีโน่นนี่นั่น ประมาณ 5-6 ไทม์ไลน์เสร็จแล้วเราแพ็กไทม์ไลน์มาให้เหลือ 1 ไฟล์ นะครับ กระบวนการพวกนี้เขาเรียกว่ากระบวนการ render หรือกระบวนการ Export ไฟล์นะครับ ตัวสุดท้ายมาตรฐานของโทรทัศน์หรือกระบวนการในการ ใช้ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอยู่ ประมาณ 4 ตัวที่เป็นมาตรฐานต่ำกว่านี้ก็มีสูงกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ผมพูดไว้ 4 ตัวก่อนนะครับ ก็คือตัวแรกก็คือตัว HD ผมจะใช้ตัว HD เพราะประสิทธิภาพเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมไม่สามารถที่จะทำตัว Full HD ได้นะครับทำได้แต่เครื่องมันกระตุกมากเลยนะครับ ผมก็เลยใช้ตัว HD เป็นตัวหลักก็คือ 720 คูณ 1280 พิกเซลนะครับ ตัวมีความละเอียดสูง และที่สำคัญเจ้าตัว Facebook มันก็จะรับแค่ 720 คูณ 1280 ณ วันนี้นะครับ แต่อนาคตข้างหน้าน่าจะทำได้มากกว่านี้นะครับ แต่เจ้าตัว YouTube ณ ปัจจุบันมันรับเป็น Full HD ได้แล้วนะครับ รับที่ 1080 คูณ 1920 นะครับ นี่คือ Full HD ชัดมากนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือตัว 1K นะครับ 1K ก็คือตัวเอ้ย 2K นะครับ 2K ก็คือตัวQHD นะครับ Quality นะครับ HD ตัวนี้มีความคมชัดค่อนข้างสูงมากนะครับ มีความคมชัดค่อนข้างสูงมาก แล้วก็ตัว Ultra HD นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชัดมากกล้องระดับ 4K นะครับ ตัวนี้ฮะนะครับ แล้วปัจจุบันมี 8K เยอะแยะมากมายรายละเอียด แต่ว่าการทำคอนเทนต์ในเรื่องของการทำสื่อการสอนนะฮะ ขอแค่ HD ก็มีความคมชัดพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ